สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถบอดี้สวยๆ หน้าหลังเดิมๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ รถ Toyota Camry รถปี เก้าเก้า ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย เอฟ อี จี นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ รถไม่ติดแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนค่ะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า เลือกเติมเลือกใช้กันได้หมดเลยนะคะ เติมได้วิ่งได้ใช้งานได้ปกติค่ะ เบาะไฟฟ้ากระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ สีสันรอบนอกตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ รถปี เก้าเก้า นะคะทุกท่าน อายุค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะ ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปใช้งานกันได้ค่ะ ทางใกล้ทางไกลเดินทางไปกันได้นะคะ สบายๆค่ะทุกท่าน ราคามิตรภาพด้วยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ โทรคุยโดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ